สวัสดีค่ะ พบกับรุ้งพาลุย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ Wildtrak ตัวเริ่มต้นของเรานะคะ ถึงแม้ว่าที่อื่นจะไม่มีรถแต่เรามีรถพร้อมส่งมอบนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ เป็น Wildtrak ตัวเริ่มต้นราคา1,800,000ไม่ใช่ 89,000 นะคะ <laughs> โอเค ตัวเริ่มต้นนะ เรามีหลายรุ่นให้เลือกนะคะ ตอนนี้รถในสต็อกนะคะ 2023 หรือว่ายูโร 4 นะคะ เรามีส่วนลดสูงสุดถึง 200,000 บาทนะคะ หรือเลือกจัดไฟแนนซ์เป็นดอกเบี้ยพิเศษ 0% 84 งวดค่ะ ไปดูกันปะ นี่หล่อมาก สีเหลืองคือหล่อมากนะคะ แต่งเบาๆก็หล่อนะคะ เจ็บจี๊ดเลยราคาไปแล้วนะคะ เครื่องยนต์นะคะเป็น 2.0 ค่ะ 170 แรงม้านะคะ แรงบิด 405 นิวตันเมตร เป็นซิงเกิลเทอร์โบนะคะ เป็นพัดลมไฟฟ้าหน้าเครื่องระบบดีเลย์ค่ะ ขับระยะไกลนะคะ สบายหายห่วงเลยนะคะ แบตเตอรี่อย่างดีนะคะ AGM นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็นี่นะคะ มาดูการตกแต่งก่อนเลยนะคะ นี่อันนี้ที่เราเห็นนะคะ เจ้าจะเริ่มเห็นเขาแต่งกันเยอะมากแล้ว เป็นฟอนต์ FORD ที่ใส่ในชุดเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ็กฮัมเมอร์ใช่ไหมนะคะ นี่เราเอามาใส่ในเนี้ย คันนี้แต่งไม่เยอะนะคะ มันจะมีเค้าโครงของแบบหน้า Wildtrak ตัวเดิมด้วยอ่ะนี่ใส่กระจังเข้ามานะคะรังผึ้งนะคะ นี่แล้วก็จะมีความแตกต่างจากอันเดิมมานิดนึงนะคะ เพิ่มความหล่อเพิ่มความชอบแล้วแต่ความชอบเลยนะคะกุญแจรีโมทแบบไข2ดอก ไม่ใช่แบบไขกุญแจรีโมทแบบ2ดอก ด้านข้างค่ะ ไฟมาจากโรงงานหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ multi-reflector ค่ะ มีไฟ daytime ส่องสว่างกลางวันนะคะ เป็นทรง C-clamp แบบนี้นะคะลำแสงสีขาวเลยนี่นะคะ ใส่ครอบไฟหน้าเข้ามานะคะ หล่อมาก ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า คือถ้าใครไม่คุ้นไม่ชินหรือว่ายังไม่ได้ดูคลิปหรือไม่ได้หาข้อมูลมานะคะ ไฟตัดหมอกเราอ่ะจะติดทีละดวงนะ อย่างถ้าเราหักพวงมาลัยไปซ้ายค่ะ ก็จะติดฝั่งซ้าย หักพวงมาลัยขวาติดฝั่งขวาตั้งพวงมาลัยตรง ถึงจะติดทั้งสองดวงนั่นเองนะคะบางคนก็เพิ่งจะดูมาไง ตัวนี้นะคะใส่อะคริลิกเพิ่มเข้ามาไม่ได้มีมาจากโรงงานนะ ด้านหน้าค่ะ ฝากระโปรงเป็นทรง power dome นะคะ มี aerodynamic นะคะลู่ลมนะคะขับด้วยความเร็วสูงนะคะ ตอนนี้ก็จะปลอดภัยมากๆเลยมาด้านข้างเลยค่ะ ซุ้มล้อมาจากโรงงานขนาด 3 นิ้วสีดำด้านแบบนี้หล่อมากนะคะ นี่นะคะแม็กและยาง อันนี้ไม่ใช่แม็กยางเดิมนะ ขอบเดิมเขาจะเป็นขอบ 18 มานะคะ ที่เราเคยเห็นนะคะ ตัวนี้เราจะใส่ล้อแม็กของตัว Everest ตัวสปอร์ตนั่นเองนะคะนี่นะคะ จับคู่เข้ามาเลย มาดูใกล้ๆได้ค่ะ ยางเป็นกู๊ดเยียร์นะคะ นี่นะคะ เป็นฟอร์ดแท้เลยนะคะ ขยับรุ่นเข้ามานะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 255 นะคะทับ55 R 20 นั่นเองนะคะหล่อมากหล่อมากเห็นไหม ได้มาทั้งเซตเลยนะคะ ช่วงล่างค่ะในรุ่นของตัว Wildtrak ค่ะต้องจะเป็น คันนี้นะเฉพาะคันนี้จะเป็นหน้าดิสหลังดรัมนั่นเองหลังดรัมเบรกนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว 10 speed นะคะ จะเป็นดิสเบรก4ล้อนะคะ ปีกนกสลัก2ชั้นเสริมเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไปค่ะ แก้มข้างนะคะ ตัวนี้ก็ถ้ามีโลโก้ตรงนี้ค่ะ จะเป็นตัวยูโร4นั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะส่วนลดจุกๆไปเลยนะคะ รุ่นนี้สีเหลืองนะคะ จะมีผ่อนฟรี10 งวดนะคะ ใครที่อยากได้รถไปขับก่อนนะคะ แล้วก็ผ่อนทีหลังนะคะ ขับวันนี้ผ่อนฟรีถึงปีหน้าเลยนะคะได้เลยนะคะอ่ะตัวด้านข้างเลยค่ะ การตกแต่งจะเป็นสีเทากาไฟหรือเทาดำนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจกบานใหญ่ค่ะ ตัดขอบมาเรียบร้อย บันได signature เลยจะเป็นสี two-tone นะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นั่นเองนะคะโลโก้น่ารักมากเห็นไหมด้านข้าง curve ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการลู่ลมค่ะ ประตูเป็น smart keyless ค่ะ สอดมือปุ๊บเปิดได้ปั๊บนะคะ แล้วก็ใส่เบ้ามือจับเข้ามานะคะ จะตัดกับสีตัวรถนิดนึงนะ ตัวรถเหลืองใส่พอเบ้ามาแบบเด่นเลยเนาะ ถ้าใครไม่ชอบถอดออกนะคะ ก็ใส่เป็นฟิล์มใสนะคะ แนะนำเป็นฟิล์มแบบใสได้นะคะ กันสาดใส่มาให้เรียบร้อยค่ะ ฟิล์มนะคะเซรามิกคูเตกินะคะ รับประกัน 7 ปีเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะราวหลังคามาจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้ใช้งานได้จริงนะคะ จะมีความยกจากพื้นหลังคารถนะคะขึ้นไปนะคะ ใช้งานได้นะคะ ขณะรถจอดอยู่นะคะ ไม่เกิน 250 นะคะ รถวิ่งไม่เกิน 80 นะคะใช้อเนกประสงค์ได้นะคะสำหรับตัว roll bar ที่เราเห็นกันตอนนี้ค่ะ เขาเอาไปใส่ในรุ่นตัว XLS นะคะ ตัวสปอร์ตเยอะมากนะคะ ตัวนี้เป็นต้นฉบับนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ จะมี roll bar ตัวนี้อยู่นะคะ เหล็กนะคะทั้งเส้นนะคะนี่นะคะ แล้วก็วัสดุที่ใช้ตรงสีเทานะคะ ตัวนี้ก็เกรดพรีเมียมเลยนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ เติมนะคะ ตัวนี้ก็ ดีเซล B7 เติมได้นะคะ โช้คนะคะแหนบแผ่นบางนะคะ โช้คแบบไขว้นะคะ ก็รองรับการขับขี่หรือว่าสมรรถนะการ ยึดเกาะถนนนะคะ ดีมากๆนะคะ ในตัวนี้เป็นตัว Next Gen นะNext Gen ก็จริงๆ XLT อะค่ะ ก็เป็น Next Gen เหมือนกัน มีลูกค้าถามเข้ามานะคะ แต่เขาเลิกผลิตไปแล้วมี XLS เข้ามาแทนนะคะอ่ะตัวนี้ค่ะบันไดมีมาให้เรียบร้อยค่ะ มาที่ไฟท้ายกัน ไฟท้ายตัวนี้ค่ะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ยังเป็นไฟผสมนะคะ ยังเป็นตัว LED นะคะ แล้วก็มีไฟหลอดไฟไส้ด้านในเห็นไหมคะ เป็นหลอดสีส้มเนี่ยสีขาวนะคะ ใส่ครอบไฟเข้ามานะคะ กันชนท้ายค่ะนี่นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะปั๊มลงไปแต่เราใส่ สติกเกอร์นะคะ สีดำเข้ามานะคะ ให้มันตัดกันกับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็กล้องกะระยะจอดค่ะจะอยู่ตรงโลโก้นี่นะคะ กล้องนะคะทำงานคู่กับหน้าจอ SYNC 4ด้านในค่ะ ไฟเบรกตรงที่ 3 นะคะ อยู่ตำแหน่งนี้เลยนะคะ แล้วก็รุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะมี ที่เขาเรียกว่ากุญแจล็อกนะคะล็อกฝาท้ายง่ายเลยนะคะ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงหรือว่า Easy Lift นั่นเองนะคะ นี่ liner มาจากโรงงานเลยนะคะ ก็พื้นเรียบนะคะ มีเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยนั่งปาร์ตี้ได้แคมปิ้งได้นะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นของ Wildtrak เราจะมีปลั๊กไฟนะคะ ที่ท้ายกระบะให้นะคะ สายแคมปิ้งต้องคันนี้นะคะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เอาไปเพราะว่าใส่แบตเตอรี่สำรองได้ 1 ลูกด้านหน้านะคะ แล้วก็ปลั๊กไฟเนี่ยค่ะ ดูกำลังวัตต์กำลังโวลต์ให้ดีนะคะ 12 โวลต์นะคะ 120 โวลต์นะคะ 240 โวลต์นะคะ ดูให้ดีนะคะ แล้วก็นี่นะคะปั๊มฟอร์ดมาเรียบร้อยเลยแล้วก็เดี๋ยวนี่ด้านข้างตัวนี้นะคะ กระบะเขาจะกว้างและลึกนะคะ ใส่มอเตอร์ไซค์ได้ทั้งคันเลยนะคะ ก็เคยลูกค้าเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นนะ ได้ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ผูกเชือกตรงนี้ได้เลย เมื่อกี้จะพูดอะไรไม่รู้มอเตอร์ไซค์ขับผ่านลืมไปเลย ล็อกฝาท้ายมีให้ครบเลยค่ะ จริงๆมันมีรายละเอียดเยอะมากนะคะสำหรับตัวช่วงล่างเอยนะคะ ห้องเครื่องเอยนะคะ บางทีลุงทำคลิปไปเยอะแล้วนะคะ ต้นคลิปก็จะทำไปให้เยอะอยู่ถ้าพูดทั้งหมดก็คือประมาณเป็นชั่วโมงเลยนะคะไปดูด้านหน้ากัน ลูกค้าที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาสอบถามหลังไมค์ได้เลยนะคะ ตัว Airbag จะมี 6 ลูกนะคะ ตัวนี้ก็ เบาะหุ้มหนังมาเรียบร้อยเลยนะคะ ปั๊ม Wildtrak ค่ะ เดินได้สีเหลืองสีส้มนะคะ เปิดไฟนิดนึงก่อนไหนนะ มองไม่เห็นนี่นะคะ ไฟห้องโดยสาร นะคะ แล้วที่เก็บแว่นเนาะ ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak ค่ะ ด้านบนเขาจะตกแต่งเป็นสีดำสีเทาสีเทาดำๆนะคะ มืดๆนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นตัว XLS อะไรพวกนี้จะเป็นสีพื้นสีครีมนะคะ สีแบบสีเทาอ่อนนะคะโอเค แล้วก็มาที่หน้าจอเลยแล้วกันเนาะ กด1ครั้งหน้าจอจะติดแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอ 10.1 นิ้วนะคะ ทัชสกรีนเลยนะคะ มือสัมผัสเลยนะคะ สั่งงานผ่านมือถือนะคะ โหลดแอป Ford Pass มาสั่งงานได้เลยนะคะ แอร์ซ้ายขวาเนาะ แล้วก็นี่นะคะ แท่นชาร์จไร้สายนะคะ ช่องชาร์จไฟให้อีก 2 ช่องนะคะ หัวเกียร์นะคะ 6 speed นะคะ change เกียร์ได้นะคะนี่ แล้วก็มีเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ <coughs> ระบบขึ้นทางลาดชันนะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ 4 โหมดค่ะ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะคะ ซ้ายมือเป็น cruise control นะ ตั้งค่าความเร็วตามรถคันหน้านะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือเป็นหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด 10 นิ้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นแบบภาษาไทยใช้งานง่ายมากๆนะคะ เป็นโหมดไอ้นี่หมดแล้วนะคะ ก็ ใส่เขาเรียกว่าปรับเลนไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ อยากจะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ ให้รีบจองให้รีบจัดไฟแนนซ์และรีบรับรถเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวรถจะเขาเรียกว่าหายากนะคะ รถ Wildtrak นะคะ ยิ่งเป็นตัว 10 speed มันจะเหมือนตัว สปอร์ตอะสปอร์ต 4x4 ที่ทุกคนตามหากันตอนนี้คือมันไม่มีแล้วนะ แล้วก็ตัว Ranger Sport ที่เป็นเพิ่มแพ็กเกจแล้วลูกค้าทักมาขอจองเยอะมากพี่จองไว้ก่อนได้ไหมมันไม่มีรถจริงๆนะคะ ถามจองไว้ก่อนได้ไหมได้นะคะ แต่ว่าอยากให้ แนะนำนะคะ ลูกค้ากลุ่ม Wildtrak ที่กำลังมองจะใช้รถปลายปีนะคะ ขยับเข้ามานิดนึงก็ได้นะคะ ขยับเลิกเข้ามานิดนึงเนาะอ่ะแล้วก็ไม่งั้นรถจะหมดนะคะ รถไม่ว่าจะเป็นรถ10 speed 4x4 นะคะ 10 speed 4x2 นะคะ แล้วก็ 6 speed นะคะ ตอนนี้นะคะรีบเลยนะคะอ่ะโอเคนะคะ ดอกเบี้ย 0%ลุงบอกไปแล้วเนาะหรือเลือกรับเป็นส่วนลดสูงสุดนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องนะคะฟอร์ดลุงพาลุย Channel นะคะ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวลุงจะพาไปดูคันไหนนะคะ อาจจะเป็น Raptor ก็ได้นะคะจะไม่ได้ทำคลิป Raptor นานแล้วนะคะ บางทีก็Raptor รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะเลยไม่ค่อยได้ลงเนาะโอเค เจอกันคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ